มาด้วยครับ <coughs> แม่พี่น้อง <coughs> กินข้าวรอบสองทำงานอยู่หิวเนาะ กับข้าวก็เหมือน อย่างที่ ให้ดูคลิปที่ผ่านมา กินข้าวมาคุยกันต่อ ใครยังไม่ได้กินข้าวหรือใครหิวก็มามากินด้วยกัน ก็ทำงานทำเรืออยู่ ตอนนี้ ทำงาน ศิลปะเนี่ยมันก็เป็นงานที่ยาก กว่างานอื่นๆนะ แล้วก็เป็นงานที่ว่า ส่วนบุคคลนะ งานอื่นก็คือว่าเป็นงานอุตสาหกรรมคนก็ทำไป แต่งานนี้ก็คือว่า ทำเองคิดเองทำเองออกแบบเองทุกอย่าง ในทุกเรื่อง แต่ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่มันจะดีขึ้นก็ไม่รู้นะ ทำให้งานของเรานี่ขายได้ สิ่งของที่สวยงามอะไรแบบนี้ ทุกวันนี้ คนเขาไม่ซื้อ เพราะว่า มันเป็นของที่กินไม่ได้ เขาประหยัดเงินเอาไว้ อาชีพของผมก็เลย ตกต่ำลงมา สำหรับคนที่คิดว่า จะร่วมงาน ด้วยเนาะ ในเมื่อก่อนที่ผ่านๆมา เนาะตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วแต่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ อะไรที่ดีก็ทำตอนนี้ผมแย่ลง แล้วก็ สำหรับคนที่ มาโกหกนะนู่นนี่นั่น ได้ได้ได้ทำได้เดี๋ยวช่วย นะ ทุกวันนี้ณตอนนี้หายไปแล้ว นะ คนที่คิดว่าเป็นคนใกล้ตัวที่สุดนะ เรียกว่าอีเตยก็แล้วกันนะ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนอยู่ใต้กีบเมฆกีบไหนก็ยังไม่รู้นะ ไม่เคยทำความดี กับคนที่ดี ทำแต่ สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เลวร้าย แบบแสนสาหัส ชีวิตจิตใจเนี่ย มันทำด้วยอะไรไม่รู้อะ เป็นละลอกละลอกละลอกนะ เดือดร้อนด้วยความเดือดร้อน เราก็คิดถึงความเจริญอย่างเดียว ถ้ามีคนช่วย เป็นแขนเป็นขาเนาะ มันก็จะไปได้ดี ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่างานนั้น จะไม่ไปตามเป้าก็ตาม ก็ยังพอมีกำไร แต่นี่ก็ไม่ เวลาทำงานคนยังไม่เห็นผลงานก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอเห็นผลงานเสร็จปั๊บ ปัญหามันก็จะเข้ามาคนนู้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้ก็ประมาณนี้ งานแบบนี้นะ แต่ว่าการลงทุนน่ะ มันก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน แล้วก็ การลงแรงใช้เวลาเหมือนกันนาน ไม่ใช่ว่าได้มาแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นคนที่ว่า <coughs> เอารัดเอาเปรียบอ่ะ ก็ต้องดูด้วย ของแต่ละชิ้นน่ะ ด้วยหยาดเหงื่อและแรงงาน ไม่ใช่ว่า จะได้มาโดยง่าย ผมไม่เคยเอาเปรียบคนแล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบใคร มีแต่ผมเป็นคนที่ว่าโดนเอาเปรียบ ทำงาน เมื่อก่อน นะ ก็โดนโกงโดนโกงมาตลอดเลย คนที่ไม่รู้จักโกง ก็ไม่เจ็บเท่า คนที่ว่า เรารู้จัก แล้วก็คนที่อยู่ใกล้ตัว โคตรเจ็บ เป็นอะไรที่ว่า อธิบาย ยาก ตอนนี้ กลางคืน รู้สึกว่า สายตา ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในทุกเรื่อง สายตาแย่ลง ไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็เพราะว่าการเวลาของเรา ร่างกายที่ใช้งานมา มันใกล้ถึงวาระ หกสิบปั๊บ ก็ปลดเกษียณก็ประมาณนั้นนะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ทุกคนทุกท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ